กองทัพอากาศไทยกลับมาสร้างความประหลาดใจให้กับโลกการทหารอีกครั้ง ด้วยการอัปเกรดเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี F Tiger ไอ ไอ ให้กลายเป็น เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris นักล่าที่ถูกปลุกชีพขึ้นมาใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย หลายคนอาจคิดว่าเครื่องบิน เอฟ ห้า คือรุ่นเก่าที่ใช้งานกันมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แต่ในความจริงแล้วการอัปเกรดครั้งนี้ได้ยกระดับขีดความสามารถให้ไม่แพ้เครื่องบินรบยุคใหม่ในหลายด้าน ทั้งความเร็วความคล่องตัวระบบอาวุธและเรดาร์ที่ทันสมัย จุดเริ่มต้นขององค์การอัปเกรด กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และเป็นกำลังหลักมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแม้เวลาจะผ่านไปแต่โครงสร้างพื้นฐานของ เอฟ ห้า ยังคงแข็งแรงและมีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนา กองทัพจึงตัดสินใจเลือกแนวทางการอัปเกรด แทนที่จะซื้อเครื่องบินใหม่ราคาแพง เช่น เอฟ สิบหก บล็อกล่าสุด หรือกริเพนรุ่นใหม่เพราะการอัปเกรดใช้ต้นทุนเพียงไม่ถึงครึ่ง แต่ได้ขีดความสามารถที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สมรรถนะความเร็วและการบิน เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ยังคงรักษาความเร็วสูงสุดที่ระดับแมค หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอในการเข้าสกัดเป้าหมายหรือสกัดกั้นการบุกรุกทางอากาศ เครื่องยนต์คู่ยังให้แรงขับที่มั่นคง ขนาดลำตัวที่เล็กทำให้การเคลื่อนไหวว่องไว คล่องแคล่วเหมาะสำหรับการรบระยะประชิด นอกจากนี้ยังได้รับการปรับปรุงระบบควบคุมการบินและจอแสดงผลใหม่ ทำให้นักบินมองเห็นข้อมูลที่ชัดเจนและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น เรดาร์และระบบตรวจจับ จุดเปลี่ยนสำคัญของ เอฟ ห้า ที เอช อยู่ที่การติดตั้งเรดาร์ใหม่ที่ทันสมัย เอ อี เอส เอ ซึ่งเป็นเรดาร์แบบก้าวกระโดดสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำสูงและสามารถติดตามเป้าหมายหลายลำพร้อมกัน เทียบได้กับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า เช่นกริเพนหรือ เอฟ สิบหก วี สิ่งนี้ทำให้เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอฟ ห้า กลายเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามอีกครั้ง ระบบอาวุธ การอัปเกรดไม่ได้หยุดเพียงแค่เรดาร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการติดตั้งระบบอาวุธสมัยใหม่ เอฟ ห้า ที เอช สามารถใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะกลาง เช่นดาร์บี้และ พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า จากอิสราเอล ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง สามารถยิงเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และไกล รวมถึงสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีอัจฉริยะสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เพิ่มขีดความสามารถให้ครบทั้งการสกัดทางอากาศและการโจมตีทางยุทธวิธี ห้องนักบินใหม่ ห้องนักบินของ เอฟ ห้า ที เอช ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เป็นแบบ Glass Cockpit มีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการบินข้อมูลเรดาร์และระบบอาวุธอย่างครบถ้วนนักบินสามารถควบคุมด้วย Hand on Throttle and Stick หรือ เอช โอ ที เอ เอส ซึ่งช่วยลดภาระการทำงานเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการรบ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากอาวุธและเรดาร์แล้ว เอฟ ห้า ที เอช ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ สามารถตรวจจับสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามและปล่อยเครื่องรบกวนหรือ chaff flare เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธระบบนี้เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับนักบินและเครื่องบินได้มาก ต้นทุนและความคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองคือราคา การอัปเกรด เอฟ ห้า ที เอช ใช้งบประมาณเพียงประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อเครื่อง ในขณะที่การซื้อเครื่องบินใหม่อย่างกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก วี ต้องใช้มากกว่า สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทต่อเครื่องการตัดสินใจนี้จึงคุ้มค่ามากเพราะกองทัพอากาศไทยสามารถยืดอายุการใช้งานของฝูงบิน เอฟ ห้า ออกไปได้อีกกว่า สิบถึงสิบห้า ปีโดยมีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินยุคใหม่ ผลกระทบต่อสมดุลในอาเซียน เมื่อพูดถึงภูมิภาคอาเซียนประเทศต่างๆ ก็เร่งพัฒนาอากาศยานรบของตนเอง เช่นเวียดนามที่ใช้ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ มาเลเซียที่มี เอส ยู สามสิบ และ Hornet หรือสิงคโปร์ที่มี เอฟ สิบห้า เอส จี และ เอฟ สิบหก ซี ดีการที่ไทยเลือกแนวทางอัปเกรดทำให้ยังคงรักษากำลังทางอากาศได้อย่างสมดุล และไม่เสียเปรียบในด้านเทคโนโลยี แม้จะไม่ได้เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็มีความสามารถเพียงพอที่จะปกป้องน่านฟ้าไทยและสร้างความน่าเกรงขามในภูมิภาค นักล่าที่ถูกปลุกชีพ เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ถูกเก็บไว้ แต่เป็นการปลุกชีพนักล่าที่ทรงพลังขึ้นมาใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ผสานระหว่างโครงสร้างแข็งแกร่งเดิมและระบบอาวุธสมัยใหม่ การอัปเกรดครั้งนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินที่พร้อมรับศึกในทุกสถานการณ์ ทั้งการป้องกันการสกัดกั้นและการรบเชิงรุก บทสรุป เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris คือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของกองทัพอากาศไทย แทนที่จะลงทุนมหาศาลกับเครื่องบินรุ่นใหม่ การเลือกอัปเกรดทำให้ได้ขีดความสามารถที่สมดุลกับต้นทุนที่คุ้มค่า เครื่องบินที่เคยเป็นเพียงไทเกอร์เก่าวันนี้ได้กลายเป็นซูเปอร์ทิกริสนักล่าที่พร้อมปกป้องน่านฟ้าไทย และยังเป็นบทเรียนสำคัญให้กับหลายประเทศ ว่าเครื่องบินที่ดีไม่จำเป็นต้องใหม่ที่สุดแต่ต้องเหมาะสมกับภารกิจและทรัพยากรของชาติ